คอลัมน์หมายเลข 7 ตามต่อคดีรถหรูนะคะ หลังปปท.ค่ะ มีหนังสือให้สอบสองเจ้าหน้าที่ ดีเอสไอ ที่สางคดีรถหรูเข้าข่ายร่ำรวยผิดปกติ เรื่องนี้ ดีเอสไอ จะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างไร คุณรัตนกรโต๊ะหมัดไปหาคำตอบมาให้แล้วค่ะ
กลายเป็นเรื่องร้อนหลังสื่อมวลชนเผยแพร่เอกสารสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.ที่ส่งถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดีเอสไอ ให้ตรวจสอบสองเจ้าหน้าที่ระดับสูงผู้ทำคดีรถหรูเลี่ยงภาษีหลังพบมีพฤติการประพฤติมิชอบต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการและร่ำรวยผิดปกติพร้อมแนบเอกสารสามประเด็นที่ต้องการหาคำตอบเพื่อทำการสอบสวนถึงข้อเท็จจริงว่าบุคคลที่ถูกร้องเรียนปัจจุบันดำรงตำแหน่งสังกัดใดมีอำนาจหน้าที่อย่างไรบุคคลถูกร้องเรียนเคยได้รับมอบหมายให้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการทำคดีรถหรูหรือไม่กรมสอบสวนคดีพิเศษเคยได้รับเรื่องร้องเรียนบุคคลดังกล่าวทุจริตต่อหน้าที่หรือร่ำรวยผิดปกติจากการทำคดีรถหรูหรือไม่อย่างไรหากมีขอทราบผลการดำเนินการว่าเป็นประการใด คอลัมน์หมายเลขเจ็ดสอบถามข้อเท็จจริงไปยัง ดีเอสไอ ให้ข้อมูลว่าได้ส่งเอกสารชี้แจงกลับไปยังปปท.แล้วแต่ไม่สามารถระบุรายละเอียดในข้อเท็จจริงได้ต้องรอให้ปปท.ดำเนินการตรวจสอบก่อนแต่ยืนยันได้ว่า ดีเอสไอ ไม่ป้องคนผิดหากพบว่ามีส่วนทุจริตต่อหน้าที่ทางอธิบดี ดีเอสไอ ฟันไม่ยั้ง
ปปชหรือปปทเนี่ย ประสานข้อมูลมาเรายินดีให้ข้อมูลทุกอย่างนะครับก็ถือว่าหนึ่งก็คือถ้ามันเป็นเรื่องที่ผิดจริงเนี่ยเราก็กวาดบ้านตัวเองด้วยนะครับเพราะบ้านเราต้องสะอาดนะครับแล้วคนที่เราจะไปดำเนินคดีเนี่ยเขาจะมั่นใจได้อย่างไรว่า ว่าหน่วยงานของเราเชื่อถือได้ถ้าเราไม่กวาดบ้านตัวเองในเรื่องของเชิงคดีก่อนนะครับคดีของเราเนี่ยเราทำงานเป็นรูปของคณะพนักงานสอบสวนไม่ได้ให้ทำเดี่ยว นะครับแล้วก็คดีที่เป็นคดีสำคัญเนี่ย ก็จะตามกฎหมายเราก็จะมีอัยการมาร่วมสอบสวนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีหน่วยงานภายนอกมาร่วมสอบสวนเนี่ยก็เป็นการการันตีในรูปแบบหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าองค์กรอัยการเองเขาก็ มีหน้าที่ตามกฎหมายของเขานะครับสองก็คือในเรื่องของนโยบายการปราบปรามทุจริตเนี่ยเราก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าถ้ามีคำร้องหรือมีเรื่องเข้ามาเนี่ยก็ต้องตั้ง เขาเรียกว่าตั้งสอบทางวินัยตามพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนอันนั้นส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องระเบียบภายในนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือถ้ามีการไปยื่นคำร้องกล่าวหาว่ากระทำความผิดทางอาญาก็ต้องถูกตรวจสอบโดยหน่วยงานภายนอกที่มีหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าระบบเนี่ยมันตรวจสอบคานกันเองอยู่แล้วไม่สามารถจะไปปกปิดช่วยเหลืออะไรได้
มีหนังสือไปสอบถามข้อมูลจาก ดี เอส ไอ นะครับซึ่งก็ตอบมาแล้วเนี่ย
ครับ
พอดี เราเรามาพิจารณากันแล้วทางปปท หรือเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการและพิจารณากันแล้วก็เห็นว่า มันเป็นเรื่องการร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรใช้ร่ำรวยผิดปกติครับ
ครับ
กรณีที่ทำนองว่า รับผิดชอบทำทำคดีแล้ว มีเหตุร่ำรวยผิดผิดปกติขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มีทรัพย์สินเยอะนะครับ
อืม
ก็เลยเขาก็เลยร้องเข้ามาทีนี้พอเราพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นเรื่องการร่ำรวยผิดปกติเนี่ย แต่มันเป็นอำนาจหน้าที่ของปปชตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปีหกหนึ่ง
ครับ
ของของ เป็นอำนาจที่โดยตรงของปปชก็เลยเพราะนั้นเราก็เลยส่งเรื่องให้ปปชดำเนินการตามอำนาจหน้าที่
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่ผู้สางคดีรถหรูถูกหน่วยงานรัฐตรวจสอบว่ามีพฤติการประพฤติมิชอบต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการก่อนหน้านี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เคยแทงเรื่องให้ ดีเอสไอ ชี้แจงมาแล้วเนื่องจากมีผู้ร้องเรียนว่ามีเจ้าหน้าที่สางรถหรูบางรายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปมใช้ดุลพินิจสั่งคืนรถหรูของกลางให้ผู้ครอบครองกว่า ยี่สิบ คันทำรัฐเสียหายเกือบ ห้าร้อย ล้านบาทซึ่งขณะนี้ปปช.อยู่ระหว่างตรวจสอบว่ามีมูลเข้าข่ายความผิดหรือไม่หรือการดำเนินการดังกล่าวชอบด้วยหน้าที่แล้ว
ต้องดูว่าเรื่องนี้มันมีถ้าถ้าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายระเบียบก็มีมูลพอจะสั่งไต่สวนได้ นะครับแต่ถ้ามันเป็นการคืนตามระเบียบอะไรของเขาเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีมูล
อืม ครับ
นะครับเว้นแต่จะมีพยานฐานว่าการปล่อยเนี่ยมีพฤติการที่ว่าได้รับค่าตอบแทนหรือทรัพย์สินประโยชน์อะไร
อืม
จากการกระทำของเขานะครับ
ครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้อง
ซึ่งขั้นตอนนั้นคงจะยากเหมือนกันที่จะหามา
ครับ
นะครับเพราะว่าต้องดูคนร้องด้วย
ครับ
นะครับ
อ๋อ แล้วก็ต้องดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับว่าว่าว่าเข้าข่ายไหม
โอเคนะ ครับ ใช่ครับต้องดูกฎหมายด้วย
ครับผม
ถูกต้องว่าเข้าข่ายอะไร
นับตั้งแต่เกิดเหตุคดีรถหรูผ่านมาเป็นสิบปีการดำเนินการคดียังล่าช้าเงินภาษีนับหมื่นล้านบาทยังเอาคืนแผ่นดินไม่ได้ข้อสงสัยเจ้าหน้าที่มีเอี่ยวจึงเป็นคำถามตามติดมาตลอดเมื่อพบว่ามีมูลพัวพันไปถึงสองเจ้าหน้าที่ ดีเอสไอ ต้องเร่งล้างบ้านเรียกคืนศรัทธาจากประชาชนคอลัมน์หมายเลขเจ็ดสวัสดีครับ